แฟมิลี่น้องเบลค่ะ นางสาวณัฐการเศรษฐศรีนะคะ แล้วก็น้องฟ้าเด็กหญิงอัชราศรีสันค่ะ ตอนนี้น้องๆพร้อมแล้วยังมีอีกสองท่านด้วยใช่ไหมมีอีกหลายท่านเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปชมการแสดงสุดพิเศษจากน้องๆ ดอลฟินเกิร์ล กันขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาสนุกกับพวกเรานะคะ เธอเหนื่อยไหมกับการที่ต้องดิ้นรน ถามใจตนว่าเธอนั้นน่าเหนื่อยไหม ก็ทุกไม่มีวันหยุดเผชิญไม่เคยสิ้นสุด ทำให้เราเหนื่อยใจ แต่คงไม่ยากเท่าไรหากเรื่องไม่มันง่ายได้วันนี้ มาสนุกกันนะนะนะเต้นด้วยกันมาเถอะมามามาร้องเพลงกันโยนความทุกข์ที่ไม่สนุกเรื่องราวไม่มีความสุขวันนี้ มาสนุกกันนะนะนะเต้นด้วยกันมาเถอะมามามาร้องเพลงกันโยนความทุกข์ที่ไม่สนุกเรื่องราวไม่มีความสุขวันนี้ ให้ผ่านไป มาสนุกกันนะนะนะเต้นด้วยกันมาเถอะมามามาร้องเพลงกันโยนความทุกข์ที่ไม่สนุกเรื่องราวไม่มีความสุขวันนี้ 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 มาสนุกกันนะนะนะเต้นด้วยกันมาเถอะมามามาร้องเพลงกันโยนความทุกข์ที่ไม่สนุกปล่อยใจให้มีความสุขวันนี้ Together.
จะเหมือนเป็นตัวแทนของเราสองคนที่จะมอบความสุขแล้วก็ความสนุกสนานให้ทุกคนค่ะ
ค่ะ อ๋อเมื่อสักครู่นี้มีน้องๆแดนเซอร์มาด้วย <laughs> 3 คนฝึกฝนกันมานานไหมคะ
3 เดือนค่ะ
3 เดือนสำหรับ
เฉพาะวันอาทิตย์นะคะ
เฉพาะวันอาทิตย์ด้วยตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วคะ
อยู่ม.1 ค่ะโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ค่ะ
อยู่ม .1 อืม
อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง
ค่ะ
3 ค่ะ
ก็ใช้เวลาในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์มาฝึกซ้อมกันเป็นระยะเวลา3
ค่ะ
เดือนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบการแสดงร้องเต้นอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มาเรียนอยู่ที่
ลาวาแฟมิลี่
อยากจะให้น้องๆได้เชิญชวนนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นรุ่นแรกใช่ไหมเดี๋ยวจะมีการคลอดศิลปินออกมารุ่น2และรุ่น3ต่อๆกันไปนะคะเดี๋ยวให้น้องๆได้เชิญชวนสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาร่วมเป็นศิลปินกับเราในรุ่นที่2ค่ะ
ใช่
ค่ะ ก็สำหรับทุกคนมีความฝันเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญทุกคนมาเป็นศิลปินพวกเราค่ะ
ค่ะอีกคนหนึ่งนะคะ
ก็อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะได้เป็นศิลปินแบบพวกเราทั้งร้องทั้งเต้นด้วยการที่ความอดทนแล้วก็ความสู้ต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณน้องเบลและน้องฟ้าด้วยขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปขอเรียนเชิญแดนเซอร์สาวสวยเมื่อสักครู่นี้3ท่าน มาด้วยนะคะขอบคุณน้องๆน้องๆจากไหนนะคะ backup มาจากไหนคะเอาเป็นลูกหลานนะคะที่ครอบครัวของเราในเรา Family นะคะฝึกทั้งร้องทั้งเต้นด้วยนะคะใครอยากเป็นศิลปินมาแจ้งเกิดกับเรากันได้นะคะขอเชิญถ่ายภาพขยับมาด้านหน้านิดนึงค่ะสองท่านอยู่ตรงกลางเลยนักร้องของเราสองคนนะคะข้างหน้า แดนเซอร์ของเรานั่งอยู่ข้างล่างก็ได้ ประกบกันประกบกันนะคะพร้อมไหมพร้อมนะคะมองกล้องค่ะ
โอเคครับ
จัดภาพก่อนจัดภาพ
ตูนมาตูนมา
จัดภาพก่อน จัด <laughs> เดี๋ยวหลังจากการแสดงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเริ่ม
ชาร์จอยู่ข้างล่าง
การประกวดในรอบที่2นะคะนั่นก็คือการโชว์ความสามารถพิเศษของน้องๆในแต่ละคนนะคะในธีม